อีกเรื่องนะครับโดยทางกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าโดยโฆษกทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าก็ออกมาเปิดเผยนะครับครบ 20 ปีคดีความตากใบก็วอนพี่น้องประชาชนอย่าตกเป็นเหยื่อของผู้ที่ไม่หวังดีเชื่อมโยงเหตุการณ์ครับ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องผนวกกับวันนี้นะครับเป็นวันครบคดีความ 20 ปีเหตุการณ์ตากใบนับตั้งแต่ปี 2547 ที่ผ่านมาพันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์ซึ่งเป็นโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าระบุว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและการสิ้นสุดของคดีความครบ 20 ปีเหตุการณ์ตากใบในวันนี้ 25 ตุลาคมช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับทางแม่ทัพภาคที่ 4 พลโทไพศาลนูสังได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงเฝ้าติดตามในเรื่องของสถานการณ์ด้านการข่าวในพื้นที่ในการยกระดับในการควบคุมพื้นที่มาตรการสูงสุดพร้อมก่อวิงวอนไปยังพี่น้องประชาชนได้ทำความเข้าใจกับสถานการณ์รวมถึงเหตุการณ์ตากใบที่เกิดขึ้นในปี 2547 ว่าเป็นการกระทำของกลุ่มขบวนการที่ได้มีการวางแผนมาเป็นอย่างดีในการปลุกปั่นเพื่อจะให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นซึ่งขณะนี้ใกล้ครบรอบ 20 ปีนะครับเหตุการณ์ตากใบที่มีผู้พยายามที่จะปลุกปั่นให้พี่น้องประชาชนเข้ามารวมตัวกันหรือการชักชวนเข้ามาร่วมชุมนุมตามสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งโดยขอให้ใช้วิจารณญาณอย่าตกเป็นเหยื่อของผู้ที่ไม่หวังดีครับ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะใกล้ครบคดีความ 20 ปีตากใบจะเห็นได้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและทวีความรุนแรงมากขึ้นหากมองในทิศทางการก่อเหตุความรุนแรงผู้ก่อเหตุพยายามสร้างสถานการณ์ทุกครั้งที่มีโอกาสเลือกเป้าหมายเจ้าหน้าที่เป็นเป้าหมายหลักซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงกำลังดำเนินการด้านยุทธวิธีในการติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่มีหมายจับมาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ